ควันหลงออโต้ซาลอนคลิปสุดท้าย รวม สาม ยี่ห้อเลย Nissan Subaru Hyundai
เดี๋ยวพี่นิดนึงครับเขาจะรวมอีกแล้วนะสามบริษัทนี้
ฮะ อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เขาไม่ได้ควบรวมกัน
อ๋อ
อันนั้นมันฮอนนิดมิด
<laughs> ไม่ก็ก็
เฮ้ยคนดูชอบนะ คนดูชอบ
ไม่ก็เห็นมี Nissan ผมก็ผวาไงเพราะว่าเจ้านี้อีกแล้วเหรอ
นี่แอบดีใจนะ
อ่าฮะ
เล่นมุกฮอนนิดมิดไปเนี่ย โอ้ยคนคอมเมนต์ชอบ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 ปก
ก็ก็ชื่อแบรนด์ใหม่
ปกติโดนด่าไงเลยเลยไม่ค่อยมีความมั่นใจเลย
อะไรนะอ่าแนวแนวเปลี่ยนไป
นานๆนานๆจะทำถูกใจพวกเขาสักทีหนึ่งนะฮะ
อ่า แล้วฮอนฮอนฮอนนิดมิดนะฮะถามถามไปนิดนึง
ฮอน ทำไมฮะ
เวลาสำนักแต่งจะประกาศยังไงฮะ
อ้าว จะไปยากอะไร
ไทอานิสโมเอ่อเอ่อแรลลี่อาร์ต
ฮอนนิดมิด ไทอาร์นิดโมแลนลี่อาร์ตมูเก้นสปูน
เราจะรวมยังไง
รวมกันให้หมด บี อาร์ แซด อะไรก็รวมไปนะฮะ โอ้นะเอามาครับ
อ่า เอามาข่าวนี้ครับในงาน
นิสสัน
Tokyo Salon เนี่ย
ฮะ
มีอีกหลายค่ายเริ่มขอเริ่มก่อนคลิปสุดท้ายรวมนิดนึง
อ่า
เริ่มเนี่ยเริ่มที่ Nissan Nissan มีอะไรบ้างกระแสชั่วโมงนี้นิสสันเองเขาบอกประกาศแล้วว่าเวจะไปเขาเรียกจะไปรักโลก
Nissan ครับ อืมไปทางรถไฟฟ้าละ
จะไป รถไฟฟ้าเป็นหลัก
อ่า
ก็จริงๆรถตลาดรถไฟฟ้าถ้าคุณผู้ชมเห็น Nissan เองจำหน่ายในประเทศประเทศญี่ปุ่นน่ะ
ครับ
ไม่ได้น้อยนะพี่คือเมืองไทยอ่ะเราอาจจะรู้สึกว่าที่เราชอบแซวอ่ะสวยไม่ขายคือไม่ค่อยมีอะไรใหม่ๆอ่ะ
ครับ ฮะ ครับผม
แต่ตลาดญี่ปุ่นเองมีตัวใหม่เยอะไม่ว่าจะเป็นโน้ต
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นคลิกตัวใหม่มาหมดแล้วมีวิ่งอยู่นะและหนึ่งรถที่ถือว่าเป็น เอส ยู วี ไฟฟ้าที่กำลังแบบโดดเด่นมาก
ครับผม
คือน้องเขาชื่อเรียกว่าชื่ออะไรนะครับ
Nissan ชมพู่
ใช่ไหมผมผมไม่เล่นเองผมโยนให้ว่ารู้ต้องคิดเหมือนผม
โอ้ย
Nissan อะไรชื่ออาริยา
พร้อมรับมุก Nissan ชมพู่อาริยา
นี่อาริยานิสโม
คือ คือถ้าเปิดตัวรุ่นอาริยาเนี่ย
ครับ
แล้วไม่ไปเอาชมพู่อาริยามาเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย
ครับ
ผมว่านี่บาปสุดๆบาปแบบบาปมหันต์
เห็นใจเห็นใจ Nissan นะครับพี่หลามประกาศอย่างนี้
ฮะ
Nissan ต้องคิดเลยว่าการตลาดเนี่ยจะต้องจ้างชมพู่
แล้ว แล้วชมพู่ชมพู่นี่บอกว่าฉันถือไม้รอไว้หลังหลังประตูบ้านเลย มีคนมาเคาะเมื่อไหร่นี้ฉันจะหวดทันทีขอค่าสปค่าพรีเซนเตอร์สักสิบล้าน <laughs> เรียกว่าเต็มโขกเลยทีเดียว
นะฮะเพราะชื่อมาขนาดนี้
นะฮะแต่แต่ Nissan อาริยาที่โชว์ในงานออโต้ซาลอนนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ เป็นนิสโมฮะ
อาริยานิสโมฮะ
ใช่ครับเป็นนิสโมครับเป็นเวอร์ชันนิสโมก็จริงก็ได้รับการตกแต่งหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น
โอ้โห ฮะ
คือสี
คือนิสโมเอาเอาขดลวดมาพันมอเตอร์เพิ่มให้มันแรงขึ้นเป็นมอเตอร์ดำแดง
ประมาณนั้นประมาณประมาณนั้นแต่จริงๆจะบอกว่าสีให้คุณผู้ชมลองดูครับคันที่โชว์คอนเซปต์เนี่ย
ได้นั้นได้ ฮะ
สีเนี่ยมันบอกความมันบอกความในในนิดนึงสีเนี้ยเป็นสีเทรนด์ของตัว
ครับ
อาร์ สามสิบห้า
อ่า
Special Edition
ใช่
อาร์ สามสิบห้า Special Edition เนี่ยจะมีสีเทาใหม่ที่เทาอมฟ้าฟ้า
ครับผม
แล้วก็จะคลิปด้วยสีแดงคาดอยู่กับกับ
นี่
trim ที่เป็นดำแดง
ครับผม
สีเนี้ยมันชัดๆมัน อาร์ สามสิบห้า
ใช
แต่มาอยู่บนเรือนร่างของ
่
Ariya Nismo
ใช่ อาร์สามสิบห้า
ครับ
ในงานก็มี
ครับ
นะฮะ เป็นตัว Nismo Special Edition ออกมาเพิ่มอีก
อ่า เพิ่มอีกแต่เขาบอกว่าเนื่องจากว่าตลาดตลาดโลกอ่ะมันมันดูนิ่งแล้วเขาเขาคงไม่ทำตลาดเจ้านิสอ่า
อ่า
Nismo Special Edition เนี่ยจะมุ่งทำตลาดในประเทศญี่ปุ่นเป็นหลักเท่านั้น คือไม่ได้บอกไม่ได้ออก
นี่
overseas
ครับ
นะฮะแต่แต่พูดเชื่อเถอะ
ฮะ
ทำตลาดญี่ปุ่นเท่านั้น
ใช่
overseas ก็ซื้อ
<laughs> คือคือทางฝั่งยุโรปมันก็จะมีปัญหาหลายเรื่องอย่างที่อย่างตัว แซด สี่ร้อย
ครับ
ที่มีปัญหาในยุโรปอยู่นะครับว่ามันไม่ผ่านมลพิษ
อ่าฮะ ครับ
นะฮะอย่างในงานนี้เป็นงานรถซิ่งออโต้ซาลอน
ครับ
แซด สี่ร้อย ที่เพิ่งออกใหม่เนี่ยก็ต้องมาโชว์ในงานนี้แล้วเขามีการปรับปรุงด้วยนะ
ครับ ครับ
เหมือนจะไปยั่วคนยุโรป
ครับ ครับ
คือแต่งแต่งแต่งใส่ชุดแต่งใหม่
เนี่ยฮะ
ให้มันดูแบบเรโทรคลาสสิก ให้มันออกคลาสสิกมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปยั่วคนยุโรปเข้าไปอีกคนยุโรปบอกเฮ้ยอยากได้อยากได้
จริงๆจริงๆถ้าเขาเปลี่ยนในตัวกระจังหน้าร่องกระจังหน้าใหม่นะมันน่าจะขายได้ดีกว่านี้ฮะกระจังหน้าเหลี่ยมมาเป็นปากกว้างเหลี่ยมมาเลย
นะฮะ ใช่ <laughs>
เจ้าที่จริงๆตัวจริงก็เจอนะวันนั้นไปก็เจอบนถนนวิ่งสวนมาอยู่คือเห็นเห็นเด็ดเลยเด่นในตรงบล็อกหน้าสี่เหลี่ยม
ฮะ สวยสวย <laughs>
กระจังหน้าอันนั้นนะฮะ
หน้าเหมือนปลากระโห้อะตัวใหญ่ๆอ่ะนะฮะ
วิ่งสวนมาเห็นชัดมาก
ปากกว้างๆ
นะ
นะฮะเอาถัดไปเป็น Subaru บ้างนะฮะ
อ่า Subaru Subaru ก็หลักๆครับว่าเจ้า
ครับ
บี อาร์ แซด เมื่อกี้พอดีเราคุยก่อนนี้เราคุยข่าวโตโยต้าไปแล้วเนี่ย
อืม
จริงๆความร่วมมือนั่นแหละก็เหมือนกันก็คือ คือเจ้า จี อาร์ แปดหก ฮะ
ร่างเดียวกัน
ร่างจำแลง
ครับร่างจำแรง
คือเมืองไทยชินแล้วล่ะในในคราวนี้ก็คือมี
ฮะ
บี อาร์ แซด เอส ซี ไอ Sport Purple Edition
Purple Purple
Purple Purple
สีม่วงสีม่วงอ่า
อ่า จริงๆก็บอกเดี๋ยวสีนี้ไปยืม Nismo มาป่ะเพราะจริงๆ Nismo จี ที อาร์ ก็มีอะไร Purple
ฮะ อันนั้นมันออกน้ำเงินมันไม่ค่อยม่วงมาก
มันก็เนี่ยแหละสีชื่อนี้แหละ
แต่มันเหลือบๆอ่ะมันเหลือบๆอ่าแต่ตัวเนี้ยม่วงเลยครับม่วงเลย
ชื่อนี้แหละชื่อ Nismo อ่า
ฮะ
จริงๆรถเนี่ยในกลุ่มต้องบอกว่าเจ้า บี อาร์ แซด หรือเจ้าจีอาร์
ครับ
แปดหก เนี่ยจริงๆในตลาดโลกในตลาดที่เราเรียกอะไร
ครับ
overseas ในตลาดโลกเนี่ย
ฮะ
ขายดีนะพี่
ขายดี
คือเมืองไทยเองเนี่ยสังเกตดิ
ครับ
เรามีจำหน่ายอย่างเป็นทางการจาก Subaru ประเทศไทยก็จริง
ครับ
โตโยต้าอาจจะไม่ได้จำหน่ายแต่ grey market เราเข้า
ครับ
ก็มีรถอยู่เยอะผมว่ามองไปตลาดตลาดคือตลาดอเมริกา
ใช่ อืม
อเมริกาล่าสุดเพิ่งเห็นคลิป
ฮะ
เขามีจัดแข่งเจ้า จี อาร์ แปดหก ก็คือร่างเนี่ยเจ้า
มา
เอส ที ไอ เจ้า บี อาร์แซด
อ่าใช้ใช้ตัวนี้ลงได้อืม
เนี่ย เอสที ไอ ใช้ตัวเนี้ย คีนูรีฟไปแข่ง
ไอ้ยะ
คีนูรีฟเป็นหนึ่งในทีมแข่งแล้วมี
โห
มี channel อยู่ใน YouTube ครับลองไปดูฮะลองไป
อ่า
search ดูในอเมริกา
แล้วถ้าใครแข่งชนะเขาแล้วเขาจะลากปืนไปยิง
ก็นั่นแหละที่กำลังเป็นห่วงครับว่าคือตอนแข่งเขาก็มาหนวดเคราเฟิร์มมาเลยคือ
อีกหรือเปล่า แล้วกลับ พอมาจอด
จอห์นวิก
พอมาจอด pit ปุ๊บหมาหายอีกเดือดอีก ยิงตายทั้งสนามเลยคราวนี้ยุ่งเลย
คือ จอห์นวิกขับ จี อาร์ แปดหก ก็ห่วงนิดนึงฮะ
จอห์นวิกขับรถนี่น่ากลัวนะ
นะไปดูไปดูลองไป search ดูใน YouTube อะมีมีมีคลิป
ฮะ ครับผม
ครับแล้วก็อามาถัดมาจาก
นะฮะ ฮุนได
Hyundai เนี่ย
เอ๊ะ Hyundai นี่เขาไปออกออโต้ซาลอนด้วยฮะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยบุกข้ามฝั่งไปเลย
คุณผู้ชมเนี่ยถ้าใครที่เป็นสาวก
ฮะ
YouTube เนี่ยนอกจากดูรายการเราเนี่ยถ้าคนดูอ่าเขาเรียกช่องเกี่ยวกับอ่ารถยนต์มากๆเนี่ย
ครับ
ผมว่าคุณผู้ชมน่าจะเคยเห็นมาแล้ว
ว่า
ก่อนหน้านี้เจ้า Ioniq ไฟว์ เนี่ย
เออ Ioniq ไฟว์เอ็นไฟว์เอ็น
ถ้าไฟว์เอ็น ไฟว์เอ็น เนี่ยถ้าคุณผู้ชมสังเกตคือเขาอะเปิดตัวด้วยการที่นำรถคันนี้ไปอยู่ในตลาดญี่ปุ่น
ฮะ อ่า
แล้วไปให้ Drift King คุณชื่ออะไรผมจำชื่อไม่ได้
อ๋อ นี่นี่นี่ชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้
อ่า
คุณเคอิชิ ซูชิยะ
นั่นแหละฮะ
อืม
เขาเรียกเจ้าตำนาน Drift King จริงๆถ้าคุณกลับไปดูอ่า
ฮะ
Fast ภาคสามโตเกียวดริฟต์ฮะคุณจะเห็นเขานั่งตกปลาอยู่อยู่ริมตลิ่งที่ที่พระเอกมาซ้อม
ครับ
drift อยู่ในท่าเรือ
เออนักดิบนักดิบ <laughs> ฮะ
นั่นแหละคนนั้นแหละฮะใครจะคิดว่าที่นั่งตกปลาอยู่นะเอามาทำอะไร
มันเป็นมีมในหนังคือ
คือเอามาทำอะไรนักนั่น Drift King นะ ดี เค จริงๆมานั่งตกปลา
คนดูทั่วไปอ่ะไม่ขำแต่คนในโรงอ่ะที่รู้จักคุณซูซูชิยะเนี่ยเขาจะฮือฮาขึ้นมาทันทีแล้วทุกคนก็แบบว่า มันตลกตรงไหนมีคนนั่งตกปลาอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ่า
ก็คือคือเขาตลกกันนะฮะว่าเอาระดับ
ฮะ
Drift King ที่คนทั่วโลกทั่วประเทศที่ชอบกีฬา ดี วันเนี่ย
ใช่แล้ว
ต้องรู้จัก
แล้วไอ้พระเอกอ่ะมันมันก็สไลด์ไปแล้วมันแบบไปฟาดข้างทางเนี้ยปุ้งอันนี้ก็หันกลับมา
อ่า แล้วมามาสองตอนนะอีกตอนหนึ่งคือหลังจากนั้นพอซ้อมเริ่มดีขึ้น
ฮะ เออ
แหมมียิ้ม
มียิ้มมียิ้มคือคือทำถูกหลักแล้วไงเอ
เสียงมันเสียงมัน อ่า
อแบบน่าชื่นชมชื่นชม
คนดูครึ่งโรงอ่ะไม่รู้จักพูด
เออ
เขาคือใครนั่นแหละฮะนั่นคนนั้นแหละครับเนี่ยเขาคือ
ฮะ มันก็เลยเป็น Ioniq ไฟว์ เอ็น Drift King Edition เลย
อ่าฮะ นั่นแหละครับ
ที่ Hyundai เอาไปโชว์ในญี่ปุ่นตอนนี้
ซึ่งเขาบอกว่าในคลิปแบบผมดูจากแปลที่เขาทำเพราะจริงเขาคุยภาษาญี่ปุ่นเราก็ฟังไม่รู้เรื่องฮะดูจากที่ซับไตเติลที่เขาแปลตอนสมัยที่เอาไปเปิดตัว
นะฮะ ครับ อ่า
เขาบอกได้รับความนิยมมากแม้แต่
สุดยอดนะ
Drift King ยังบอกเลยว่าเป็นรถเป็นรถไฟฟ้าที่เขาเรียกอะไร
ชอบใช่ไหม
รถไฟฟ้าที่ให้อรรถรสแบบสนุกสนานนะ
อ๋อ
คือแบบเร้าใจ
มิหน้า
ครับ
คุณอู๋สปินนายนี่ถึงกับขายไทยคาน แล้วก็มาซื้อ Ioniq ไฟว์ เอ็น มาขับ
จอดที่บ้านจอดอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้วก็รับมันอยู่
นี่สีขาวด้วย
อ่านะ
สีขาวด้วยนะฮะเดี๋ยวพอลูกคลอดออกมาเนี่ยจะเอาลูกขึ้นไปนั่งแล้วดิฟเลย
อืม
<laughs> เมียตบคว่ำ
เคลียร์คุณซื้อชิงฮะ
<laughs> นะฮะอ่ะเบ็ดเสร็จเหมารวมเท่านี้นะครับเท่าที่เราไปไฮไลท์มานะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างในงานออโต้ซาลอนก็สรุปเป็นคลิปนี้คลิปสุดท้ายเพราะว่าคนเริ่มถามแล้วว่าแกจะควันหลงอีกนานไหมนี่มันจะเลยตรุษจีนอยู่แล้ว
ครับ พัดพัดพัดควันพัดควัน
<laughs> ควันจะหลงอีกนานไหมจบแล้วครับออโต้ซาลอนแค่นี้ครับว่าไงทีปีหน้าเดี๋ยวปีหน้าเราจะกระเสือกกระสนไปให้ได้
ครับ ครับ
นะฮะอย่างน้อย
อันนี้รับปากนี่รับปากกันเลยเนี่ย
อย่างอย่างน้อยหนึ่งคนอย่างน้อยอย่างน้อยอีตาคนนี้ต้องได้ไปนะฮะผมไม่ได้ไปก็เดี๋ยวผมอยู่เชียร์ที่นี่ <laughs> นะแล้วปีใหม่อย่าไปเที่ยวก่อนละเดี๋ยววีซ่าไม่พอ นะฮะ
สรุปผมต้องไปหลังปีใหม่ใช่ไหมฮะ
คุณต้องรอหลังปีใหม่แล้วคุณค่อยไป
หนาวหนาว
นะนะเออเดี๋ยวขายสปอนเซอร์ไว้ให้